อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเจ้าพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะ พบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่ๆหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็มีพาพี่รับชมกันนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆนะคะพี่ถูกใจสนใจยังไงโทรทักกันเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่จ๋าอ่ะนี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่หนึ่งเป็นพระเราเอ่ยพระคงนะคะพี่จ๋าพระคงเนื้อดินหมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่ พระคงเก่าสวยหมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งเก่าสวยค่ะนี่นะคะอ่ะหมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่ค่ะ หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะคะพี่ นี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เขียนว่ารุ่นสุดท้ายแบ่งปันที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะหมายเลขที่สามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ารูปหล่อเก่าสวยค่ะพี่หลวงพ่อเงินค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทหมายเลขที่อ่าสามค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่สี่เป็นเหรียญจอบเล็กนะคะพี่ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เป็นหมายเลขที่สี่ค่ะหมายเลขที่ห้าค่ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมฝังพลอยพร้อมการเลี่ยมเก่าค่ะพี่ ปิดตาหลวงปู่ทิมมีร่องรอยการฝังพลอยนะคะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมเก่าๆค่ะพี่พระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะด้านหลังค่ะพี่มีเม็ดพลอยฝังมีชื่อหลวงปู่ทิมอักขระลายยันต์ชัดสวยนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่หกค่ะพี่หกเป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋า ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ ขุนแผนปู่ทิมเก่าสวยนะคะพี่พี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังมีร่องรอยการฝังตะกรุดสามดอกค่ะเนื้อหาเก่าๆปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะพี่จ๋าขุนแผนปู่ทิมสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่เจ็ดค่ะพี่เป็นเหรียญจอบนะคะพี่จ๋าจอบหลวงพ่อเงินเป็นองค์ใหญ่นะคะพี่จอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเป็นจอบองค์ใหญ่ค่ะพี่หมายเลขที่เจ็ดนะคะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์เนี่ยค่ะพี่จ๋าแม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่ด้านหลังเขียนว่ารุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะพี่อ่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขที่แปดค่ะแปดเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าปิดตาปู่โต๊ะค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะด้านหลังเป็นยันดวงแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่แปดค่ะอ่ะหมายเลขที่เก้านะคะพี่จ๋านี่ค่ะมาพร้อมกล่องนะคะพี่จ๋าปิดตาปู่โต๊ะมาพร้อมกล่องนะคะพี่องค์นี้ค่ะเป็นองค์สีน้ำตาลมาในกล่องค่ะพี่อ่ะนี่นะคะ ค่ะพี่มีร่องรอยการฝังตะกรุดสองดอกนะคะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ฝังตะกรุดสองดอกนะคะพี่จ๋าอ่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่จ๋าปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ด้านหลังมีอักขระลายยันต์แบบนี้ค่ะปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีมาพร้อมกล่องค่ะพี่หมายเลขที่เก้าแบ่งปันอยู่ที่เอ่อ สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบนะคะพี่จ๋าอันนี้เป็นเหล็กไหลนะคะพี่รูปหล่อเหล็กไหลวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะพี่ หมายเลขที่สิบค่ะรูปหล่อเหล็กไหลวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่อ่ะหมายเลขสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงเอ่อเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาค่ะพี่เหรียญพระอาจารย์นำสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นวัดดอนศาลาสามร้อยบาทค่ะจังหวัดพัทลุงนะคะพี่เหรียญพระอาจารย์นำหมายเลขเอ่อสิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าเป็นปีหนึ่งเก้าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะหมายเลขสิบสองเป็นพระปิลันนะคะพี่จ๋าปิลันเนื้อผงมาแบบนี้ค่ะพี่เบาๆเก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะพี่พระปิลันหมายเลขสิบสองนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะเก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่สิบสามนะคะพี่เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ ขุดสระปู่เผือกเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระขุดสระหลวงปู่เผือกค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่นะคะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะสามร้อยบาทหมายเลขที่สิบสามค่ะสิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่จ๋าเป็นเสมาหลวงปู่ทวดค่ะพี่ด้านหลังนะคะพี่จ๋าอ่ะด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่เหรียญปู่ทวดนะคะพี่จ๋าหลังอาจารย์ทิมแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋า พ่อปานนะคะพี่ นี่ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อปาน เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพ่อปานวัดบางเฮียนะคะพี่นะอ่ะเก่าๆนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานหลวงพ่อปานนะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทเป็นเหรียญรุ่นแรกหมายเลขสิบห้าค่ะสิบหกเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ นี่ค่ะพระขุนแผนนะคะพี่จ๋าขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะพี่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดเป็นพระกุวัดเงินคลองเตยนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่พระกรุวัดเงินคลองเตยนะคะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขที่สิบแปดค่ะสิบแปดเป็นเหรียญพระครูรอดนะคะพี่จ๋าหลวงปู่รอดนะคะพี่เสมาหลวงปู่รอดนะคะพี่จ๋า นี่เป็นด้านขอบค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานค่ะพระครูรอดหมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยจ้ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะช่องทางการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่สิบเก้าค่ะพี่สิบเก้าเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าเนื้อผงเก่าๆหมายเลขสิบเก้าค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่นี่เป็นหมายเลขสิบเก้า สามร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบค่ะพี่เป็นเหรียญพ่อท่านสังสองสี่แปดศูนย์นะคะพี่จ๋าอ่ะเหรียญพ่อท่านสังสองสี่แปดศูนย์ค่ะพี่เก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่จ๋า นี่เป็นด้านขอบข้างค่ะพี่ เหรียญพ่อท่านสังสองสี่แปดศูนย์ค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ นี่นะคะ หมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าคุกลักเก่าๆค่ะพี่ มีร่องรอยการปิดทองลักล่อนนะคะพี่จ๋า พระปิดตาเนื้อผงค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลอกล่อนของลักค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ปิดตาเนื้อผงคุกลักสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสอง เป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่หลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธนะคะพี่จ๋า เป็นเนื้อตะกั่วเก่าสวยนะคะพี่หลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธเนื้อตะกั่วค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่เป็นหมายเลขที่เอ่อยี่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อสดค่ะพี่จ๋าพ่อสดพระมงคลเทพมุนีนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อสดปี สองพันห้าร้อย ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าด้านขอบค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญปี สองพันห้าร้อย ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ สามร้อย บาท สององค์ห้าร้อย บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนี่เป็นหลวงพ่อสดหมายเลข ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสี่ เป็นนางพญานะคะพี่จ๋าพระนางพญาเนื้อจัดจ้านเลยค่ะพี่เก่าสวยจัดจ้าน สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋านางพญาเก่าสวยค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆจัดจ้านนะคะพี่จ๋าสามร้อย บาท สององค์ห้าร้อย บาทค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่ สามร้อย บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะพี่อ่ะหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะคะพี่จ๋ายี่สิบห้า เหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่ค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบหกเป็นพระปิดตานะคะพี่ ปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าพระปิดตาเนื้อผงเก่าสวยค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นปิดตาเนื้อผงด้านหลังมียันนะคะพี่จ๋านี่ค่ะด้านหลังเป็นอักขระลายยันค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่พี่ทราบที่มาที่ไปสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะพี่เป็นพระเนื้อผงพิมพ์พระนอนค่ะพี่จ๋า พระเนื้อผงพิมพ์พระนอนนะคะสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ๆด้านหลังมีร่องรอยการปั๊มตรายางนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ พระเนื้อผงพิมพ์พระนอนหลังตรายางนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะยี่สิบเจ็ดนะคะพี่เป็นรูปหล่อหนุมานนะคะพี่จ๋าเป็นหนุมานค่ะพี่ตัวใหญ่นะคะพี่จ๋า นี่นะคะ รูปหล่อหนุมานนะคะพี่จ๋าตัวใหญ่พร้อมเลี่ยมนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะหนักนะคะพี่จ๋าอันนี้เป็นหนักๆนะคะพี่อ่ะมีน้ำหนักหน่วงหน่วงมือเวลาถือแบบนี้นะคะอ่ะรูปหล่อหนุมานนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะอ่ะยี่สิบเก้าเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋า เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะคะพี่พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเหรียญพุทธซ้อนปู่ทวดมาพร้อมการเลี่ยมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่เป็นสถูปนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยเก้าค่ะแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะยังไงรบกวนพี่ๆติดต่อกันเข้ามานะคะพี่สามสิบเป็นพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่จ๋าผงสุพรรณเนื้อดินเก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะหนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่ เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะสามสิบเอ็ดเป็นพระปิดตาน้ำเต้านะคะพี่จ๋าพระปิดตาทรงน้ำเต้านะคะพี่อ่ะนี่ค่ะพี่เป็นรูปทรงคล้ายๆน้ำเต้านะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆพัดค่ะ พระปิดตาทรงน้ำเต้านะคะพี่จ๋าเนื้อเมฆพัดหลังยันอักขระลายยันนะคะพี่จ๋ามาชัดสวยเลยพี่อ่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะเก่าสวยนะคะพี่สามสิบสองค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าเนื้อโลหะสามร้อยบาทค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ พระปิดตาเนื้อโลหะนะคะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสามสิบสองค่ะสามสิบสามเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ นี่นะคะพี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถแจ้งปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะต้องการรูปถ่าย add ไลน์มานะคะพี่จ๋า add ไลน์ไม่เป็นโทรมาได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้าน add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะอ่ะนี่เป็นหมายเลขที่สามสิบสามค่ะพี่สมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ สามสิบสี่ ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะเนื้อความเก่ามาแบบนี้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบสี่มีร่องรอยการแตกลายงานะคะพี่จ๋าอ่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะนี่เป็นหมายเลขที่สามสิบสี่ค่ะสามสิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่ามีคราบกุค่ะพี่สมเด็จเก่ามีคราบกุนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้ค่ะคราบกุรอบองค์แบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่จ๋านี่เป็นหมายเลขที่สามสิบห้าค่ะพี่จ๋าสามสิบหกค่ะพี่นี่ค่ะเป็นพระเนื้อชินนะคะพี่จ๋าพระเนื้อชินเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่เป็นองค์ใหญ่ๆอยู่นะคะพี่จ๋านี่ค่ะมาพร้อมกันเลี่ยมขอบเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อชินเก่าสวยนะคะนี่ค่ะพี่จ๋าอ่ะฝากพี่ๆที่ก็มารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่แม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะกราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า